หลายคนคงสงสัยว่าเพราะอะไร ทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า ที่แม้จะจบการศึกษาไปตั้งหลายปีแล้ว ก็ยังมีความผูกพันกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้อยู่เสมอ ยังคงจำกันได้ ในวันที่เราเริ่มเข้าสู่รั้วสีม่วง และใต้ร่มเงาของต้นทองกวาว เราคงเป็นเพียงใครคนหนึ่งที่มีความแตกต่าง ต่างที่มา ต่างครอบครัว ต่างความต้องการ ต่างความฝัน แต่ที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนความแตกต่างของเราไปทีละนิด ทีละน้อย เหมือนดังเส้นด้าย จากใยฝ้ายหลายเส้นที่ถูกถักทอ จนผสมกลมกลืนเป็นผ้าสวยผืนเดียวกัน คงเป็นเพราะมนต์ขลังแห่งดอยสุเทพ อ่างแก้ว ลานสัก ศาลาธรรม สถานที่ที่สะกดให้เราดั่งต้องมนต์ คงเป็นเพราะเรื่องราวที่เราร่วมสร้างในสถานที่แห่งนี้ จนเรามิอาจลืมเลือน คงเป็นเพราะหลากกิจกรรม หลายประสบการณ์ ที่ทำให้เราได้รู้จักกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เรียกว่าเพื่อน ได้รับคำปรึกษาช่วยเหลือจากคนที่เรียกว่าพี่ ได้ห่วงใยดูแล และให้คำแนะนำดีๆ กับคนที่เรียกว่าน้อง หลายประเพณีที่เราจับมือก้าวผ่านไปด้วยกัน เพราะการช่วยเหลือกัน แบ่งปันกัน จนวันหนึ่งเราจึงได้ลึกซึ้งถึงความรู้สึก และความสัมพันธ์อันแสนอบอุ่นณที่แห่งนี้ เป็นบ้านหลังใหญ่ กว้างขวาง เป็นบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่น มีทั้งพี่ น้อง เพื่อน อาจารย์ และบ้านที่รู้สึกสุขใจทุกครั้งที่ได้มาเยือน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เชื่อมต่อความสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีหัวใจดวงเดียวกัน คือหัวใจที่รักและภูมิใจที่ได้ศึกษาในสถาบันแห่งนี้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พี่สวัสดีครับ ครับผม
ไม่
ครับผม
พี่ฝากประกาศหน่อยดิ
ได้สิครับพี่ ว่าแต่คนที่เก็บกระเป๋าเงินได้นี่ใช่พี่ที่อยู่ข้างนอกป่ะครับ
อ๋อใช่ใช่
ดีเลยครับพี่งั้นผมขอสัมภาษณ์ได้ไหมอ่ะพอดีมันตรงกับเรื่องที่ผมจะจัดรายการเลยอะครับ
มาได้สิเดี๋ยวพี่ถามให้แล้วกัน
ขอบคุณครับพี่รบกวนหน่อยนะครับ
อืม ได้ได้
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกันอีกครั้งในรายการเช้านี้มีเรื่องเล่ากับผมใหม่ศิริวัฒน์เสาฟัน ทางสถานีวิทยุ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชนครับ ก่อนที่ผมจะมีเรื่องราวและสาระดีๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะครับ ผมมีเรื่องราวจากผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งแต่ใจนี่ใหญ่มาก มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ สวัสดีครับพี่ชื่อ
ข้าเจ้าจื่อปี้ประนอมคำป่านเจ้า ห้องสั้นๆปี้นอมก็ได้เจ้า
โอเคครับงั้นผมเรียกว่าพี่นอมนะครับ
เจ้า
พี่นอมทำงานอะไรในมชครับ
อ๋ออันอีปี้ทำงานเป็นพนักงานพสสเจ้า
ฮะพสส
เจ้า
คืออะไรอะครับ
อ๋อถ้าเขาจื่อเต็มๆมันก็คือว่าพนักงานทำความสะอาดแบบสุดๆเลยเจ้า
อ๋อครับผมงั้นขอพี่นอมช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าปกติเนี่ยพี่นอมเป็นพสสทำอะไรบ้างแล้วก็ทำอยู่ในจุดไหนครับผม
อ๋ออันอีปี้ก็ยการที่สหกรณ์มช แล้วก็อยู่ที่โรงอาหารคณะสังคมเนี่ยเจ้า
ครับผม
อันแล้วก็อีปี้ยการนี่ได้10 ปีปลายแล้วเจ้า
โอ้นานนะครับเนี่ย
ตั้งแต่สมัยอ้อๆเลย
ครับ
<laughs> อุ้ยสมัยนั้นนะมีบ่าวมาจีบซื้อขนมนมเนยมาฝากตลอดเลยของก็ป๊อปใจได้เลย
อืมครับผม ครับ
<laughs> แต่ก็เกรงใจหัวหน้า หัวหน้าป้ากลัวว่าจะเป็นข่าวดังเหมือนยามมช
อืมครับ
อีพี่ก็เลยว่าพอละพอละพอละเอ้เขาก็มาเชื่อนะเขาต้องซื้อมือพี่ตลอด <laughs> อีพี่งามพี่ลี
ครับผม
<laughs> ก็เลยห้าไปเลยเอียดอ่ะ
และถ้าใครอยากเจอพี่น้อมตัวจริงเสียงจริงแล้วก็อยากจะปั้นให้ดังเหมือนยามก๊อตนะครับก็ไปเจอพี่น้อมได้ที่โรงอาหารคณะสังคมครับ และวันนี้นะครับนอกจากพี่น้อมของเราเนี่ยจะสวยทางกายแล้วนะครับใจของพี่น้อมเนี่ยยังสวยยิ่งกว่าอีกครับเพราะว่าวันนี้พี่น้อมของเราได้ทำความดีนั่นก็คือได้เก็บกระเป๋าเงินได้ครับผมพี่น้อมครับช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าพี่น้อมไปเจอกระเป๋าเงินที่ไหนแล้วก็ทำยังไงกับกระเป๋าเงินใบนั้นต่อครับ
อ๋ออันอีปี้ก็ยะการตามปกติเนี่ยเจ้าอีปี้ก็มีหน้าที่กวาดกวาดถูๆแล้วก็กวาดกวาดถูๆไปเลยไปเลยอย่าเจ้าเนาะแต่ว่า แต่เจ้าเนี่ยเจ้า แต่เจ้านี่อีปี้ไปกวาดที่หน้าธนาคารก็กวาดไปกวาดมากวาดไปกวาดมา โหปะกระเป๋าสตางค์เฮ้ย หันเข้าใส่กระเป๋าสตางค์อีปี้ก็ยื้อพอก่อนเนาะว่ามันเป็นของไผ่ก่ออย่ะก็บหันเจ้าของเจ้าก็บหันเจ้าของอีปี้ก็เลยไปเก็บมาพอแล้วก็เปิดพอตังในเนาะ โห ปัดโทษธรรมโมสังโฆ ไอ้เหยสตางค์หนักขนาดเลย โอ้ถ้ามันเป็นของอีปี้นี่รวยไปเลยนะแต่ว่าปี้ก็สองจิตสองใจนะเอ๊ะถ้าปี้เอาไปเนาะปี้เอาไปปี้ฮ้องคาราโอเกะได้ตึงวันเลยนะ แล้วก็แหมใจนึ่งนะอีปี้ก็มาเกิดว่า โหสตางค์มันนักขนาดนี้นี่นะ ถ้าเป็นเจ้าของเปิ้นเอาไปใช้การใช้งานไปเดือดร้อนขนาดเนาะ
ครับผม
เข้าไปธนาคารก็ไปถามเปิ้นเผื่อจะเป็นลูกค้าเนาะเปิ้นบะหมี่แล้วเปิ้นก็เลยบอกว่าอันแนะนำให้อีปี้มาที่ FM 100อย่าเจ้า
ครับผม
คือปีมาที่นี่อีปี้ก็เลยฟังมาเนาะ
ครับ
ก็ฟังเพลงเปิ้นมาจัดเหมือน
และนี่แหละครับเรื่องราวการทำความดีที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังได้แม้การทำดีบางครั้งอาจจะไม่มีใครเห็นก็ตามแต่ยังไงมันก็คือการทำให้คนอื่นได้มีความสุข จากสุขเล็กๆและได้มีการส่งต่อความสุขเกิดขึ้น จากคนสู่คนจากหลายๆคนกลายเป็นสังคม สังคมหรือสถาบันต่างๆก็จะมีคนที่เป็นคนดีและมีความสุขสงบได้ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องมากๆนะครับที่นำเรื่องราวดีๆเนี่ยมาแบ่งปันให้ผมแล้วก็คุณผู้ฟังได้รับรู้กันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกชุ่มชื่นแล้วก็มีความรู้สึกเชื่อมั่นในการทำความดีมากขึ้นครับ และผมก็เชื่อนะครับว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องมากจริงๆครับขอบคุณครับ
ยินดีเจ้า
ถ้ายังไงหากรองศาสตราจารย์ดร.โสรยาหรือมีใครที่รู้จักท่านก็สามารถบอกให้ท่านมารับกระเป๋าเงินได้ที่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับ พอได้ยินเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นภายในมช.ทำให้ผมนึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง เพลงที่เกี่ยวกับมช.ครับ เพลงนี้ได้เล่าถึงความเป็นมช.และเป็นเพลงที่หากศิษย์เก่าได้ยิน ก็คงจะนึกถึงมช.สุดหัวใจ เพลงนี้จะเป็นเพลงอะไร เชิญคุณผู้ฟังรับฟังได้เลยครับ
ภูมิใจ ที่เราได้มารวมฝัน ร่วมสถาบันอันเธอทำชูเกียรติแห่งนี้มช.กล่อมเกลาเราให้เป็นคนดี เปี่ยมศักดิ์ศรีเปี่ยมความรู้นานาวิชา
ในรั้วม่วงแห่งนี้ คงมากมีมนต์ขลัง จนฝังใจใฝ่รักบูชา
แต่กายใจยังฝังแน่น ถิ่นแดนที่ตรึงบุรา มชนี้ยังตรึงตราเรานั้นแน่เอ่ย
ห่างแต่กายใจยังฝังแน่น ถิ่นแดนที่ตรึงอุรา มช.นี้ยังตรึงตราเรานั้นแน่นอน
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้กำลังออกพื้นที่อยู่ค่ะอ๋อเหรอคะอ๋อขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ เดี๋ยว เสร็จธุระแล้วจะกลับไปรับนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาฝึกอบรมต่อนะคะ โครงการนี้เริ่มจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานมาเพื่อให้เอาเงินนี้ไปทำงานวิจัยหาพันธุ์พืชพันธุ์ดีแล้วให้นำไป ช่วยเหลือราษฎรนะคะในถิ่นทุรกันดารมีปัญหาอะไรคะ เป็นโรคอะไรอาการเป็นยังไงคะ สมัยก่อนพืชพันธุ์ดีหายากค่ะ นะคะอาจารย์ก็รับเงินพระราชทานมาแล้วก็ทำการวิจัยและประสบผลดีจนจากเริ่มจากโครงการเล็กๆจนกระทั่งพัฒนามาเป็นศูนย์ตัวนี้ณปัจจุบันศูนย์นี้เนี่ยก็ทำงานวิจัยนะคะแล้วเราเอาผลงานวิจัยเนี่ย ไปเราได้องค์ความรู้อะไรเนี่ยเราก็ไปแนะนำส่งเสริมราษฎรเรามีกลุ่มชาวบ้านนะคะที่เราต้องดูแลช่วยเหลือเนี่ยประมาณ20กลุ่มเราไปตั้งแต่เหนือจดใต้เลยใต้สุดเราไปถึงเบตงจังหวัดยะลานะคะ ก็อยากให้รู้จักเพราะว่าตรงนี้จะมีความสำคัญกับปทุมมา ในวันไหนที่ว่างจากการเรียนการสอนนะคะก็จะนัดชาวบ้านละว่าวันนี้จะไปเยี่ยมนะคะเราก็ไปนะคะเรามีรถมีเจ้าหน้าที่ไปนะคะเอานักศึกษาไปด้วยให้นักศึกษาไปเรียนรู้สภาพจริงว่าชาวบ้านเขาปลูกยังไงดูแลยังไงมีปัญหาอะไรเราจะไปช่วยเขาได้อย่างไร ก็นำโจทย์กลับมาทำปัญหาพิเศษทำวิทยานิพนธ์เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นพอได้ผลออกมาแล้วเราก็เอาผลเนี้ย ไปช่วยแนะนำเขานะคะก็เป็นความภูมิใจที่นักศึกษาได้มีส่วนร่วมนะคะในการช่วยเหลือชาวบ้านนะคะนักศึกษาเขาก็พอใจ เมื่อก่อนเนี่ย ดอกไม้ก็หายากนะคะเราเอาพืชพันธุ์ดีเราเอาปทุมมาสวยๆกระเจียวสวยๆไปให้ปลูกนะคะเขาก็สามารถตัดดอกขายได้ราคาดีก็สนุกค่ะเพราะว่าได้เห็นชาวบ้านยิ้มนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นชาวบ้านบางคนบอกเราว่าอาจารย์ดอกไม้อาจารย์เนี่ย ช่วยให้เขาส่งลูกไปเรียนหนังสือจนจบเป็นค่าขนมให้ลูกเขาเราฟังแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วค่ะชาวบ้านดีใจที่มีรายได้ มีรอยยิ้มที่มีความสุขนะคะเราก็ดีใจเราก็ภูมิใจด้วยค่ะ เป็นไรพ่อง เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องลุกนอนไปนอนไปเป็นไรคะ พอดีอาจารย์มียาจากคณะเภสัชนะของมหาลัยเชียงใหม่นะคะลองเอาไปกินนะ
ปัจจุบันคณะเภสัชของเรานะคะก็มีอาจารย์ที่เป็นนักวิจัยมากมายนะคะที่ทำงานวิจัยตั้งแต่เกี่ยวกับสมุนไพรนะคะการพัฒนายาเตรียมรูปแบบต่างๆรวมถึงยาเตรียมรูปแบบใหม่ๆอย่างเช่นพวกนาโนเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีการ มีศูนย์ที่ศึกษาเกี่ยวกับ Bio Equivalent ของตัวยาด้วยค่ะซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชนแล้วก็ประเทศชาติของเราค่ะ แน่นอนว่าปัจจุบันนะคะการบูรณาการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เราไม่สามารถทำวิจัยด้วยตัวเองให้มันครอบคลุมได้นะคะ ปัจจุบันได้ร่วมมือกับคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีตั้งแต่ทั้งคณะวิทยาศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ คณะเกษตรก็มีนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีในเรื่องของยาสัตว์ไปร่วมกับคณะสัตวแพทย์ แล้วก็มีการวิจัยเกี่ยวกับคณะเทคนิคการแพทย์ คณะแพทย์ที่ไปลงในตัวผู้ป่วยด้วยค่ะ ส่วนตัวนะคะก็ทำเกี่ยวกับการพัฒนา รูปแบบยาเตรียมนะคะ โดยส่วนมากก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ทางด้านนาโนที่จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพของการใช้ยาเนี่ยดีขึ้น ก็จะมีทั้งตัวยาที่เป็นสารเคมี แล้วก็มีการศึกษาฤทธิ์ของสมุนไพรนะคะ ว่าสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยมันมีฤทธิ์ทางชีวภาพ มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอะไรบ้าง แล้วก็นำสมุนไพรเนี่ยมาใส่ในตำรับยารูปแบบใหม่ๆของเราเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ของสมุนไพรดังกล่าวด้วยค่ะ
หลักการบูรณาการที่เริ่มจากต้นน้ำสู่กลางน้ำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลายน้ำซึ่งได้รับการยอมรับในวงกว้างว่าเป็นประโยชน์มีคุณอนันต์ต่อทั้งชาวเหนือต่อประเทศชาติและระดับนานาชาติก็ยังยอมรับ นี่แหละครับ เรื่องราวของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยที่มีความเป็นเลิศทั้งทางด้านวิชาการ ด้านตอบแทนสังคม ด้านคุณธรรม และด้านความสามัคคี มหาวิทยาลัยที่รับใช้เชียงใหม่ และภาคเหนือมามากกว่า 50 ปี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ผมภาคภูมิใจครับ
ภูมิใจ ที่เราได้มารวมกัน ร่วมสถาบันอันเธอทำชูเกียรติแห่งนี้ มช.กล่อมเกลาเราให้เป็นคนดี เปี่ยมศักดิ์ศรีเปี่ยมความรู้นานาวิชา
ในรั้วม่วงแห่งนี้ คงมากมีมนต์ขลัง จนฝังใจใฝ่รักบูชา
ห่างแต่ไกลใจยังฝังแน่น ถิ่นแดนที่ตรึงอุรา มช.นี้ยังตรึงตราเรานั้นแน่
ห่างแต่กายใจยังฝังแน่น ถิ่นแดนที่ตรึงอุรา มช.นี้ยังตรึงตราเรานั้นแน่นอน